จบครับ What If season 3 ตอนที่ 1 นะครับ โอ้โห มาถึงก็ เปิดได้อย่างสวยงามเลยนะ ตอนแรกนะครับ ประทับใจมากเลยสำหรับผมส่วนตัวชอบมากเลย นี่แหละสมกับคำว่า What If ครับ ก็ยังคงคอนเซปต์ไอเดียที่แบบทำเรื่องราวของจักรวาลมาเวลให้มันแตกต่างออกมาแล้ว ดูแล้วมัน ชอบในไอเดียในการนำเสนอเรื่องราวอะไรอย่างนี้นะ แล้วยิ่งในตอนนี้นี่มาถึงตอนแรกโคตรฉีกเลย เป็นการหยิบจับเรื่องราวในโลกที่ เกิดมีไททันอย่างเงี้ย เป็นมหาสงคราม อะไรนะ แกมมา เกิดข้อผิดพลาดระหว่างการฉีด รักษาฮักจะให้กลับมาเป็นคนปกติ ดันไปทำเพิ่ม monster ไททันตัวใหม่ขึ้นมาซะอย่างนั้น กลายเป็นไททันยักษ์เอเพ็ก ก็รูปแบบคล้ายๆเหมือนหนังไททันเหมือนหนังพวก MonsterVerse อะไรอย่างเงี้ย เหมือนมีพวกก็อดซิลล่าไคจูนี่แหละมากำเนิดบนโลกนี้โอ้พวกอเวนเจอร์วิ่งเรื่องกันวุ่นวายกว่าเดิมอีกครับ เคยแต่สู้กับศัตรูตัวเล็กๆ กับศัตรูระหว่างประเทศนี่ต้องมาสู้กับไคจู เหี้ยเลยต้องสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาอารมณ์เหมือนคล้ายๆกันดั้มเหมือนแปซิฟิกริมอะไรอย่างงี้นะ โอ้โหโคตรเท่เลย แล้วแบบระหว่างดูมันเหมือนเอาใจพวกแฟนๆพวก แนวแบบ พวกแนวแบบเนี้ยนะ แนวแบบหุ่นดบ Pacific Rim แนวแบบเซนไตพวกแก๊ง5สีอะไรเงี้ยยอดมนุษย์5สีของญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะ ที่แบบต้องมาขึ้น หุ่นยนต์ชุดเกราะ สู้รบกับศัตรูอะไรเงี้ยเท่ดีว่ะแล้วมันไม่ได้แบบเอาใจแค่แบบในทรงนี้นะ แค่ไอเดียมันก็ดีแล้วโอ้โหเนื้อเรื่องก็ดีนะถ้าสังเกตดีๆเนื้อเรื่องนี้เนียนมากเลยนะตอนแรกที่ใส่เข้ามานะ การนำเสนอเรื่องราวของบรูซแบนเนอร์แซมอะไรอย่างนี้หลายๆอย่างหรือว่า แก๊งอเวนเจอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยดีไปหมดว่ะตอนแรกไม่รู้จะหักคะแนนอะไรเลย ดีงามทั้งเนื้อเรื่องภาพแล้วก็บทสรุปที่สวยงาม ถือว่าเป็น What If ที่ ตอนแรกเปิดมาดีมากเสียดายอย่างเดียวไม่มีพากย์ไทยอีกแล้ว ซีซั่น3ไม่ทำพากย์ไทยอีกแล้วครับ รู้สึกว่าดิสนีย์ช่วงหลังจะกลับมาทำพากย์ไทยนะแต่ทำไมไม่ทำ พากย์ไทยของ What If วะ หรือว่าไม่เน้นแล้วว่าของ Marvel ไปเน้นของพวกเกาหลีหรือว่าคอนเทนต์ อย่างซีรีส์เกาหลีพากย์ไทยยังมีนะ ให้คะแนนตอนนี้ผมให้ไปก่อนเลย10เต็มเลย แล้วหลังจากนี้ก็จะมีวันละตอนนะครับถ้าใครยังไม่ได้สมัคร Disney Plus สมัครมาดูเป็นเพื่อนกันได้นะ แต่ว่าอาทิตย์หน้าก็จะชนอีกหลายคอนเทนต์เลย ทางดิสนีย์ ปล่อยมาเพื่อเป็นแบบในช่วงคริสต์มาสนี่แหละรู้เลยนะ8ตอน8วันแต่ก็จะไปทับซ้อนกับพวกของ Netflix Netflix นี่จะมี Squid Game 2 ดูกระแสน่าจะกลบแน่ สู้ไม่น่าได้อะ Squid Game น่าจะแรงกว่า เจ๋งว่ะ หลายๆฉากนี่นึกถึงก็อดซิลล่านะครับนึกถึงก็อดซิลล่า เมกาฮัก <laughs> ตอนจบเคลียร์กันได้เดินลงน้ำไปแม่งก็อดซิลล่าชัดๆเลยเอาใจพวกสายไททันว่ะตอนนี้ ดีจัดว่ะผมว่าดีจัดตอนนี้ แล้วซีซั่นนี้เป็นซีซั่นสุดท้ายเนี่ยอีก7ตอนเนี่ยคงจะต้องเน้นแล้วล่ะนะ เรื่องราวจะอะไรยังไงเนี่ยมึงอยากนำเสนอตรงไหนที่แบบเด็ดๆเนี่ยคงต้องเน้นและ What If อ้าวแอดฟ็อกยังอยู่นะ ถ้าเปิดหน้าประทับใจขนาดนี้ขายโมเดลต่อเลยไหมพี่ฟิวจะได้ซื้อมาตั้งไว้ข้างหลังเฮียคงแพงน่าดู แต่แม่งขายของเล่นได้เลยนะ ไอ้พวกคอนเซปต์ หุ่นยนต์ที่มันมาแต่ละตัวนะ แต่ละคนก็มีหุ่นยนต์เอกลักษณ์แตกต่างกันไปแต่ดูเหมือนใน ตอนนี้นี่ไอ้แซมนี่จะเด่นสุดแซมกลายเป็นหัวหน้าอเวนเจอร์นะเนี่ย ที่เราดูเนี่ย แล้วก็มีโมนิก้าเหมือนเป็นมือขวาถ้าแบบพวกรุ่นเก่าไม่มีเลยเว้ย มันจะมีช่วงศึกอะไรนะ สงครามแกมมาเนี่ยช่วงแรกๆที่อเวนเจอร์ทำหุ่นรบอะแล้วสู้กับเอเพ็กก็คือพวกตัวร้ายไอ้เหี้ยตายกันหมดยกบางเลยมีหุ่นทอด้วยไอ้ทอบังคับหุ่น <laughs> ไม่น่าเชื่อว่าเทพเจ้าต้องบังคับหุ่นกับเขาด้วยขำเหมือนกันวะ <laughs> แล้วตายยังไงก็ไม่เห็นนะ โอ้โหไม่น่าเชื่อเว้ยมันคิดไม่ออกเหมือนกันว่าทอถึงขั้นต้องลงทุนแบบเข้าไปในหุ่นเพื่อบังคับหุ่นสู้อะ <laughs> สภาพ เหี้ยเทพเจ้าสายฟ้ากู อยากได้โมเดลเลย หุ่นมูนไนท์เท่จัด ต้องตอนหลังจากที่สุดท้ายสุดอะน่าจะเป็นหุ่นที่เท่ที่สุดอะ มหาอเวนเจอร์ที่เป็นการรวมตัวกันของหุ่นยนต์ทุกตัว เป็นการที่บรูซแบนเนอร์เขียนโปรแกรมไว้ให้อะเป็นท่าไม้ตาย รวมตัวกันยังแม่งยังก็เหมือน การ์ตูนญี่ปุ่นใช่ไหมไม่ใช่การ์ตูนญี่ปุ่นดิต้องเรียกว่าแก๊งเซนไต เจ็ดเค เหมือนเวลาจะสู้กับศัตรูแบบพวก ไคจูพวกไททันเวลาจะแพ้อย่างเงี้ยมันจะชอบรวมร่างกันใช่ไหม เออ โหดจัดเท่เลยว่ะผมว่าตอนนี้หลายๆคนคงชอบว่ะ ชอบแน่ๆนะครับ แล้วยิ่งใครชอบก็อดซิลล่าอยู่แล้วนี่ไม่ต้องสืบ มีพ่น ลมหายใจแห่งความตายด้วย <laughs> ฮักเมกาพ่น ลมหายใจแห่งความตายเป็นสีเขียว เฮ้ยเท่เท่เปิดดีนะเปิดหัวดีตอนแรกอ่ะให้10เลยถือว่าเปิดหัวดีชอบชอบ ก็ฝากกลุ่มไลน์ด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้ไปไหนหรืออะไรเดี๋ยวจะดูกันอีกนะครับตอนที่2เดี๋ยวนัดดูว่าจะดูกี่โมงนะ จะแจ้งในกลุ่มไลน์ไว้นะครับฝากด้วยใครยังไม่ได้เข้ามาได้นะครับ เรามานั่งดูพร้อมๆกันแล้วก็คุยรีวิวขำๆสไตล์บ้านๆ กับอคติหนังฝากไว้ด้วยทุกคน